สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน IG กันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ ยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ยอดคอมเมนต์หรือยอดรีวิว ที่นี่ก็มีหมดเลยนะคะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลิกไปที่อันแรกกันเลยเนาะ และเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินด้วย Google กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตจะเข้าอัตโนมัติเลย เราก็จะไปตรงบริการเติมเงินกันเลยนะคะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึงสามช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารนะคะ ช่องทางที่สองก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่สามก็จะเป็น Cryptocurrency ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลย และเมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน IG กันนะคะ แล้วก็จะคลิกที่ IG กันเลยเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ส่วนบริการที่เราต้องการนะคะ เขาก็จะมีบริการตามนี้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้า IG นะคะ แล้วก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันเลย ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวนหนึ่งร้อยนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สิบสาม บาท เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ และเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ก็คือระบบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองเนาะ และทุกคำสั่งซื้อนะคะ เขาก็จะมีประวัติคำสั่งซื้อให้ดูชัดเจนเลย สามารถเช็คได้ตลอดเลยนะคะ ว่าทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะหายหรือว่าจะโดนโกงนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้บริการสะสมครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณก็จะปลดล็อกซีรีส์จีนนะคะ ดูได้ทุกเรื่องเลย ฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขนะคะ รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลย เอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะไปตรงแนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อเพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะเราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยค่ะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาทกันอีกด้วย และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งแชร์ยิ่งได้คนแชร์เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยค่ะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาสงสัยหรือว่าต้องการให้ช่วยจัดการนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะมีทีมแอดมินนะคะพร้อมดูแลตลอดเวลาเลย ติดต่อได้ง่ายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ ช่วยเหลือได้ทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องเทคนิควิธีใช้วิธีเติมเงินหรือคำสั่งซื้อที่ติดขัดนะคะเราก็จะไปต้องติดต่อแอดมินกันเลยเนาะ และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ เพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำเลขออเดอร์นะคะ ที่เราคัดลอกไว้มาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปนะคะ ก็ไปที่ attach file กันตรงนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลย และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์นะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหากับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะกลับมาที่หน้า IG กันนะคะ ตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราก็ยังไม่มีเลยนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้งคือตอนที่ยอดผู้ติดตามของเราขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็เข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ